เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Nokia C12 สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กสเปคเน้นใช้งาน มาพร้อมกับ Android 12 Gold Edition ในราคาเริ่มต้น 4,000 นิดๆเท่านั้นเอง สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน HMD Global ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Nokia C12 โทรศัพท์มือถือเริ่มต้น รุ่นราคาประหยัดตัวใหม่เลย เน้นการใช้งานทั่วไปลื่นไหล ระบบปฏิบัติการ Android 12 Gold Edition ในราคาเริ่มต้น 4,300 บาทนะครับ เจ้าตัว Nokia C12 เนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้น ซึ่งมาพร้อมกับ Android 12 Gold Edition ตัวเครื่องนั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 6.3 นิ้ว ให้ความละเอียด HD+ รวมถึงนะครับภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Unisoc SC9863A1 นะครับทำความเร็วอยู่ที่ 1.6 GHz ที่มาพร้อมกับหน่วยประมวลผลกราฟิก Power VR IMG 8322 GPU ทำงานอยู่บน RAM นะครับ2 GB แล้วก็จะมีการขยายเพิ่มได้อีก2 GB ด้วยที่เรียกว่า Virtual RAM นะครับ หรือ RAM เสมือน ส่วน ROM เนี่ยจะเป็น eMMC 51 5.1 อยู่ที่ 64 กิกนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่รองรับการเพิ่มหน่วยความจำเสริมจากภายนอกอย่าง micro SD card ด้วย ส่วนแบตเตอรี่ให้มาที่ 3,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จปกติที่ 5 วัตต์นะครับสำหรับการถ่ายภาพนะครับ ตัวนี้ให้กล้องหลังมา 1 ตัว 8 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นระบบ Auto Focus มีไฟแฟลช LED มาให้รวมถึงโหมดการถ่ายภาพในเวลากลางคืน และการถ่ายภาพบุคคล กล้องหน้านะครับ ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล Nokia C12 รองรับการเชื่อมต่อ 4G LTE Wi-Fi BGN นะครับ Bluetooth 5.2 ช่องหูฟัง 3.5 มิล ส่วนผ่านการเชื่อมต่อเป็น Micro USB แบบเก่านะครับ นอกจากนี้นั้นยังมีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น IP52 แล้วก็กันน้ำกระเซ็นได้ด้วย การันตีนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ยาวนานถึง 2 ปี Nokia C12 มีให้เลือก 3 สีครับ ได้แก่ Light Mint Dark Crime นะครับ แล้วก็ Charcoal เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 120 ยูโร หรือราวๆ 4,300 บาท โดยจำหน่ายเนี่ยเฉพาะประเทศออสเตรเลียนะครับในตอนนี้และเยอรมนีด้วย และจะทยอยเปิดในประเทศอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนตัวชอบดีไซน์ของมือถือรุ่นนี้นะครับ สวยนะเขาดีไซน์ออกมาได้โอเคมากเลย แต่ก็มีจุดที่สังเกตอยู่หลายๆจุดด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าดูจากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าลำโพงของเขาเนี่ยอยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ไม่ได้อยู่ที่บริเวณก้นด้านล่างนะครับ หรือว่าด้านบนอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้ด้วยความที่ลำโพงมาอยู่ด้านหลังเนี่ย เวลาเราเปิดเพลงแล้วเราเอาด้านหลังลงวางแนบกับพื้นเนี่ย หรือบนโต๊ะเนี่ย มันจะมีการ กลบเสียงหรือปิดลำโพงได้ หรือเวลาเราหยิบจับนะครับ แล้วก็เปิดดู YouTube อย่างเงี้ย มือเราก็มีโอกาสไปปิดบังลำโพงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ พอร์ตการเชื่อมต่อยังคงเป็น Micro USB แบบ Micro USB แบบเก่านะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันควรเป็น USB Type C ได้แล้วนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยเราจะหาแบบสายชาร์จยากอยู่อะไรประมาณนั้นแหละ ก็และอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ค่อยนิยมกันแล้วด้วยนะครับก็นี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เอาไว้สังเกตโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็แล้วกันนะครับ และเพื่อนล่ะครับมีใครอยากได้มือถือรุ่นนี้บ้างก็เม้นบอกดาวใต้คลิปนี้ได้นะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย